สาวเดือน งามแฮง
ป๊าด
งามที่สุดของที่สุดเลย
อุ้ย งามแท้อ้าย
อุ้ย เบิ่งดูพี่น้อง
โอ้
อุ้ย งามแฮงคัก
สี่ดอก อุ้ย
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนค่ะ สวัสดียามสายๆ หน่อยเนาะ
ครับผม
ค่ะ นี่ก็พาขึ้นเขาขึ้นดอยคือเก่าเด้อค่ะ
ครับผม ไปสำรวจเบิ่งเห็ดเนาะ
จ้ะ
บ่ฮู้ว่าสิหมานเห็ดหยังเด้อพี่น้อง เดี๋ยวไปลุ้นในงานครับผม พิกัดเก่าพิกัดเดิม อำเภอขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอนเนาะ สาวเดือน โอ้ย กว่าจะขึ้นมาถึงดอยได้เด้อพี่น้อง สูงแฮง
ยังบ่ถึง ยังบ่ทันฮอดหม่องเด้อค่ะ
ยัง
ไปต่ออีก
สูงครับผม อู้ เบิ่งทางยังน้อยๆ หนึ่งทาง
ไป ไปเดินทางก่อน
ไป สาวเดือนลุยเฮา โอ้ นี่ผม เอาขึ้นมาหา มาฮอดหลังดอยแล้วครับผม อ่ะ นั่งเป็นขาวๆ เลย <laughs> อุ้ย นั่นจุ่ม พี่น้องให้บุญไปนำกันมื้อนี้
อันนี้หงายท้องงองเลย อิหยังบ่นี่กิน โอ้ย จะเป็น
เมื่อย เป็นขาวๆ เลย พี่ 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 พี่เด้อ อุ้ย
เอาได้คำเดียว
คำเดียวที่เว้าได้ อุ้ย ไหลหลี นั่นครับผม
เอา อุ้ย บางที
อุ้ย ขาวๆ เลย แนมไป พูดนะ
จุ่มจุ่ม
เต็มเลย อุ้ย เห็ดอีหยังเหลืองๆ
นั่นสิจังหวะ
เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งก่อนจังหน่อย บ่เคยเห็น
เห็ดเบื่อ
กินได้บ่ ปุ่นเป็นเหลืองๆ เลยพี่น้อง
ถ้าเป็นบ้านเฮาก็ตับเต่าแล้วนี่เนาะ
เหลืองๆ ครับผม ปุ่นเนาะ ปุ่น แต่บ่เคยเก็บ บ่เคยกิน เบิ่งเห็ดไข่ก่อน
โอ้ย โอ้ย
โอ้ย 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 หลายแฮง ด่านนี้ของเดียวเลย
เวิงเดียวเฮาก็พอป่นแล้ว นี่
ยังบ่หมดแต่คุณนางดอกใหญ่เลย
ป๊าด อ้าย
โอ้ ดอกนี้เนาะ
พอดีพองามอยู่เนาะ
กำลังงามเลย อัดเดือนฝ่าลาย
โอ้โห
นี่ลายเห็ดแท้แน่นอนนะนี่
เห็ดหยังเฮา
แต่บ่ฮู้ว่าเกิดอยู่ไสเด้อนี่เด้อ ออกอยู่ไสเด้อ
ออกบ้านเฮา
อุ้ย ลายคักเลย อุ้ย ลายเต็มฝาเลยมื้อนี้ นางนาง พี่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 
โอ้ยอ่ะ
ขาวๆเลย จอด อุ้ยเป็นขาวๆพี่น้อง นั่นนางจุ่มนั่น
โอ้เห็น อยู่ใต้ตอง
เอ้ยเป็นขาวๆเลยนาง บางเทือก็อาจสิสั่นแน่เด้อครับผม
ตกใจหมด
ขอโทษขออภัยเด้อครับ เมื่อยเนาะเสยเดือนเนาะ
แม่นค่ะ สั่นนี่แหละเพราะว่าเขาขึ้นสูงมา
ภาพอาจสิบ่นิ่งบ่หยังเนาะ อุ้ยผู้นางเต็มเลยข้างหลังอีกนะ นี่นางคุณ
โอ้งาม
สุดยอดเลย ดาดเห็ดไข่ดีเลย
เขา งานเอาจ่อย
<laughs> เป็นยังไงนาง
บอกว่าอย่าปิดใบตอง
ปิดไว้แล้วก็หาไปเห็นเจ้าของบ่
แมนบ่มีผู้ใดหาพอดอกจ้ะขนาดเจ้าของเองยังหาบ่พอเลยน่ะปิดไว้จังซี่ โอ้ยงามๆเลยจ้ะนี่
หมูเดียว
แมนค่ะ
ทันหมดเลยครับ โอ้ยจูบเฮียงกันเป็นขาวๆเลยนาง
โอ้ยสุดยอด
เฮียงกันเป็นขาวๆไปเลย
แม่โอ้ย ว้าวเบิ่ง
เป็นขาวๆเลย
ดันต้นงาใหม่ขึ้นเลย โอ้ยเท่ขนาด
นั่นงาใหม่เพิ่มขึ้นเลย
ทั้งจูมทั้งบาน
กันหอดใจ
พี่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 
โอ้ยเป็นแถว
ว้าว โอ้ย โอ้ย
ต้นหน่อยแห้งนี่สิบ่เอาเด้อครับผม สวยเพิ่นใหญ่เนาะ เอาไปได้ก็คือหยังบ่ได้เพราะน้อยแห้งโพด ลอยเพิ่นใหญ่ค่อยเอาผม โอ้ยสวยงามมาก
ขาพอดีเลยเนาะสมโตเนาะ
งามแฮง
สมหุ่น
อุ้ยงามคักนาว
โอ้โห อุ้ยแดด โอ้ย
ลงดีเลยนะ
โอ้โห ดอก
เอานะ เก็บนี่ก่อน สิพาไปเบิ่งของงาม งามแฮงจักหน่อย
มันสอนกันอยู่เบิ่งเพิ่นเน่าหมด
สาวเดือน งามแฮง งามที่สุดของที่สุดเลย
โอ้ย มันงามแท้อ้าย
โอ้ย เบิ่งดูพี่น้อง โอ้ย งามแฮงคัก
โอ้ย
งามคักเนาะ
ยอด แตกแฮงโพด โอ้ย แข็งๆ เลยอะ หัวเหยียด โอ้ย โอ้ย โอ้ย
เต็มละตาหนึ่งเนาะ
แม่น โอ้ย
สามดอก สี่ดอกเลย เรียงกัน
เอาอีหยังล่ะนี่
โอ้ย เป็นขาวๆ เลย บ่ได้สามสี่ดอกเลยนะ โอ้
ดอกเดียว ดอกเดียว
ด้านหนึ่ง ด้านหนึ่งเนาะ เต็ม
เต็ม โอ้ย จูม
โอ้ น้อยๆ
ว้าว
โอ้ งามคัก นี่หน่อย โอ้วายพิมพ์ก็มี เริ่มตาสองแล้วเนาะสาวเดือนเนาะ
ดอกแรกของตาสองจ้ะ อันนี้เป็นเชื้อแล้ว
โอ้ยดอกสำถวย
ขา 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 เนี่ย
โอ้ยสุดยอดนะ
ทั้งหมด4ดอกนะคะ ตรงนี้ค่ะ ต้องปิดหมดเลย หอมแห้ง
โอ้เป็นขาวๆเลยบัดนี้
โมามามา โอ้ยยอมรับว่าหลายอีหลีเนาะอ้ายเนาะ
แม่นหลายอีหลี
เก็บมาได้จะเป็นอาทิตย์ละยังบ่หมดเลยค่ะ
หลายอีหลีเนาะ ถ้าย่างบ่เมื่อยแน่นี่พี่น้องย่างเก็บเอาเก็บเอาได้หลายแฮง
ดอกเล็กต่อไปเรื่อยๆหน่อยเนาะ
แม่น เฒ่าถิ่มหลายแฮงเนาะ
โอ้ย
นี่ครับผม
เป็นเชื้อเพิ่น อุ้ย อุ้ย อุ้ยงามแฮงอะ แตกหมด
โอ้ย
อ้ายเนี่ย
ไม่อยากเว้าครับผมเอาดอกไงดอกน้อยเอาไว้นั่นละ
เปิด
โอ้โหมองเดียว โอ้งามแต่
งามงามง่ายใกล้
เอานะ
สองคนเด้อ
อุ้ยสาม
สาม นี่ที่คือเพิ่นใหญ่ทันกันหน่อยเนาะ
แมน
แบบนี้ นี่ มุมเก่ามุมเดิม โอ้ยขาหัก
งามคักเลยนะ
ปาด เป็นแถว เรียงแถวรอเลย
มื้อนี้เป็นมื้อที่แดดจ้าที่สุดเนาะ
โอ้ยไม่ค่อย เดี๋ยวเที่ยง
จ้าแห้ง
โอ้ย โอ้มีเห็ดหยังมีแต่เห็ดไข่ขาวเต็มดอยหน่อยเนาะ
โอ้งามแห้งตัวนี้
โอ้สุดยอดเลย
โอ้ยเท่าทิ้งหมดเลย
โอ้ย ได้บ่ได้บ่ ได้อยู่
แต่อยู่แข็งปีก
แข็งแข็งเลยจ้ะ
โอ้ย
โอ้ย
โอ้บ่ได้ดอกหนึ่ง
บ่ได้ดอกนึงเป็นเชือพอดี
โอ้ยหลังนางจุ่มงามเลย นี่หลังเจ้านะ
โอ้ย
เก็บดอกบานดอกจุ่มบ่เห็น
อุ้ยเห็ดกะหลายแดดกะฮ้อนบาดนี้
อ่อนแห้งเนาะ
อุ้ย เป็นขาวๆอีกแล้ว
ขาวๆเลย อุ้ยหม่องนี้เป็นขาวๆเลยนาง
ป๊าดอ้ายอุ้ย
อุ้ยหลายแห้งหลายแห้งหลายแห้ง เป็นขาวๆเลยทางไหนก่อน อุ้ย
โอ้ย
ด่านนี้สุดยอดเลย โอ้หลายอีหลีเป็นขาวๆเลยหม่องนี้
มีต่อมีต่อ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเกือบกิ่ง โอ้ยไอ้ นับได้บ่นี่เกือบ20ดอกเลย
แมน ยังบ่หมดพี่น้องลุยต่อครับผม อู้หลายแห้งเนาะด่านนี้เนาะ เนี่ยมาเป็นขาวๆเลย
เฮ้ยได้เก็บเห็ดกะเศร้าเมื่อย
เก็บไปน้ำเศร้าไปน้ำเนาะอากาศร้อนแห้ง
แม่นจ้ะ
อุ้ยนาง
โอ้ย
ตำดินขึ้นเบิ่งดินแตกออกมาเลย
ได้บ่ โอ้ยอันนี้บ่ได้แล้วอ้ายน่ะแตกหมดละ
โอ้ยเอาบ่ได้
เป็นเชือกเลยนะ
ติดดินเนาะ
แม่น
โอ้ยหลายอีหลี
โอ้ยพุ่นพุ่นพุ่น
พุ่นเต็มไปเบิดเลยพี่น้องคุณครับผม
เบิ่ง นี่เห็ดขาวๆเลยจ้ะ
อ๋ออยากบอกเลยเป็นขาวๆ หลาเดียวเกือบเต็มตาเลยโอ้ยความจำเต็ม
โดดออกซื้อแล้วนึงค่ะ
ตรวจออกเลย คุ้มค่าแห่งดอยนี่หลายอีหลีพี่น้อง
แม่น สุดยอด
เป็นขาวๆเลย
หายเมื่อยเลย
อุ้ยดอกไหม
โอ้ย
เก็บจนเหงาเลยจ้ะเดือน
โอ้ย
เต็มตาอีกแล้ว อู้หลายแห้งดอยนี่หลายอีหลีเลย เห็ดไข่ล้วนๆนี่เนาะ
โอ้ยมีแต่ดอกงามๆเลยค่ะ
อู้หลายแห้งดอยนี่
โอ้ย ได้เนาะ แดดบดแล้วมีแห้ง
เต็มทั้งสองตาครับผม
เต็มเลยจ้า มันหอนแห้ง อุ้ย ไปล่ะ สวยงามจังเลย โอ้ย
อุ้ย บ่มีหม่องติเลยนาง
อุ้ย
งามแฮง
อุ้ย ให้คะแนนเต็ม 10 ให้ 11 บ่ได้
ให้ 12 ไปเลย
บ่ อุ้ย ปาด
โอ้ ดอกนี่
อุ้ย เอาไปใหม่ ให้หน่อย หาแต่ลายสิความ อุ้ย ดอก
อุ้ย ทั้งทีคือดอกบ่ใหญ่
แม่
แต่ซอกแห้งเลย โอ้ ดอกนี้สุดยอดเลย สาวเดือน งามแฮง งามแฮง
คือ อุ้ย เป็นชั้น เป็นชั้นเลย
สุดยอดเลย
ป๊าด
โอ้โห
โอ้ย นี่ สี่ดอก โอ้โห
สุดยอด หล่น
นี่
หล่นสองตาเลยมื้อนี้
ทั้งบานทั้งจูมหน่อยเนาะ
แม่น
งามค่ะ
ไปลุยต่อเฮา ยังอีกยาวไกล อ่ะ ฮอดเวลาลงดอยเนาะ สาวเดือนเนาะ
จ้า
ค่ำแล้วล่ะพี่น้อย บ่ายแล้วครับผม โอ้โห เบิ่งยอดได้ยอดมันมื้อนี้ เต็มสองตาครับผม
ความหมานเป็นพิเศษเด้อค่ะมื้อนี้
ครับ หมานเห็ดไข่ล้วนๆ เลยเนาะ
มีแต่เห็ดไข่ เห็ดไข่ขาวด้วยจ้ะ มีทั้งจูมทั้งบานเนาะ
หลาย
แม่น
ถ้าสิย่างต่อก็สิได้หลายกว่านี้อยู่ดอกครับผม หลายอีหลี เพราะมันมีดอยต่อไปเรื่อยๆ เนาะ
แม่นค่ะ
แต่ก็เมื่อยแล้วพี่น้อง
เมื่อย แดดแฮงนำมื้อนี้
เพราะว่าดอยเพิ่นนี่บ่ได้คือทางบ้านเฮาเป็นป่าราบเนาะ เฮาก็สิขึ้น เฮาก็สิลงไปเรื่อยครับผม
จ้ะ
หม่องสูงหม่องต่ำเนาะ ก็เมื่อยครับผม
ขึ้นลง ขึ้นลงสินะคะ
แม่น สำหรับมื้อนี้ก็เมื่อยเต็มที่แล้ว กลับบ้านก่อนครับผม ลงดอยก่อน
ค่ะ ก็สิส่ำนี้ล่ะ
จนถ่ายคลิปนี้สั่นดอดๆ แล้วพี่น้องเมื่อย ครับผม ขอบคุณพี่น้องด้วยครับผมที่เข้ามาติดตามรับชมด้วยครับผม ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ครับผม และขอบคุณสำหรับกำลังใจหลายๆ ด้วยครับผมที่มอบให้บ่าวฝนสาวเดือนครับผม แต่คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อุ้ย สั่นดอดๆ เลยเมื่อย ระยะทางยังอีกไกลครับผมลงดอย
มันมีแต่หอมๆ เลยเดี๋ยวนี้ พุ่นละลงดอยแล้วพี่น้อง <laughs> เฮ้ย บ่ได้หาไปเลยบัดนี้ สะเทือนปวดแขน ไปกลับบ้านนำกันค่ะ